ครับผมสวัสดีครับวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกหนึ่ง EP นะครับผม วันนี้ผมมาพร้อมกับ ขุนแผนรับทรัพย์ของพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะนะครับ ขุนแผนรุ่นเนี้ย สำหรับผมนะผมในใจผมอะ ผมให้เป็นโคตรของขุนแผนเลยโคตรของขุนแผนนะครับ คือแบบว่า ผงพวกผงพุทธคุณผงอะไรเงี้ย เยอะมาก แต่เรามาลองดูรายละเอียดก่อนครับว่าเขาจะมีอะไรกันบ้าง ถ้าเป็นเนื้อธรรมดาเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ จะเป็นเนื้อผงพุทธคุณแบบนี้เลย แต่ที่ว่าเห็นเป็นสีทองทองนี่คือผมไปปิดทองเพิ่มนะครับเพราะว่าตัวนี้ผมใช้เอง <coughs> ผมใช้เองก็จะมีพวก เนี่ย พวกรูปลักษณ์ก็จะมีขุนแผนมีกุมารทองมีพาย มีหัวกะโหลกพายอะไรเงี้ย ลักษณะก็จะประมาณนี้แล้วก็มีน้ำหนักค่อนข้างที่จะเบานะครับ มีน้ำหนักค่อนข้างที่จะเบา ความหนาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นใบมะยมนะครับแล้วก็จะมีรันเลข ก็จะมีพ่อท่านเขียว อันนี้ก็จะเป็นยันรับทรัพย์เพิ่มทรัพย์นะครับ พวกผงพวกพุทธคุณอะไรก็จะเป็นอย่างนี้เลยพวกผง อาถรรพ์ต่างๆเนี่ย พวกผงอาถรรพ์ต่างๆนี่มันเยอะมากนะพวกผงพายผง ว่านขุนแผนมันมีเป็นร้อยอย่างอ่ะ พี่ต้องเข้าไปดูที่ในรายการนะครับในรายการของ มันตสยามอ่ะ ท่านอาจารย์แขกท่านได้จัดสร้าง ด้วยกันกับ พ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะนะครับ ตัวนี้ คือมวลสารเนี่ยไม่ต้องห่วงครับซุปเปอร์สุดยอด ผมบอกได้แค่นี้ว่า ขุนแผนที่ไหนผมก็ไม่รู้อะแต่ถ้าพี่เจอประวัติเจอ ได้รู้ <coughs> ถึงเรื่อง มวลสารพิธีการปลุกเสก พี่ต้องมีให้ได้สักองค์หนึ่ง ขุนแผนรุ่นเนี้ย ถ้าใครชอบขุนแผนต้องมีให้ได้เลย เขาจะมีพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่นะครับตัวนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่ ผงพายนี่ไม่ต้องพูดถึง เพียบ เต็ม ผงว่านแร่ต่างๆนี่คือเต็มระบบ พุทธคุณนี่คือ เด่นไปทางเมตตามหานิยม แคล้วคลาดคงกระพันชาตรีเลยนะ ขุนแผนรุ่นเนี้ย แทบจะครบอ่ะ พูดง่ายๆครบเลย ครบเครื่อง เพราะมวลสารต่างๆที่ ผสมลงไปในนี้ก็โหเรื่องมหาเสน่ห์ก็ สุดติ่งกระดิ่งแมว เรื่องคงกระพันก็สุด รุ่นเนี้ยผมแนะนำเลย ให้พี่ๆไปหาถ้าใครชอบขุนแผนนะ ให้ไปหามาเช่าหามาไว้สักองค์หนึ่ง ถ้าใครไม่ชอบพิมพ์ใหญ่ก็ไปเช่าพิมพ์เล็กอะไรก็ได้ แต่ใครที่ชอบขุนแผนนี่ต้องมีเลยแหละ เนื้อหามวลสารจะประมาณนี้นะครับข้างหลัง เป็นอีกหนึ่งรุ่นครับที่ผมแนะนำเลย แล้วก็งานสวย ผมให้เป็นโคตรขุนแผนเลยก็แล้วกันครับรุ่นนี้ ลองไปฟังประวัติดูที่รายละเอียด ที่ในรายการมันตสยามนะครับ ส่วนวันนี้ผมมารีวิวแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับขอบคุณสำหรับคนที่มากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับขอบคุณมากนะครับ